แท็กซี่ แท็กซี่ไอ้สัตว์กูเมื่อยแท็กซี่ ขับไม่มาต่อไปเราปล้นว่าไงนะเดี๋ยวกูพูดเทียเลยแท็กซี่ไอ้สัตว์ ซี่ ซี่ ซี่
ไปไปไหนครับ
ไปสะพานลอย
เฮ้ยคุณคุณเนี่ย เค จี ป่ะครับ
เอาโขกกูเองมึงเห็นเป็ดเทพซ่ากระโดดปักหวาดซีโอเนี่ย
ไม่ไปกูไม่เอา เค จี ไอ้เป็ดมึงอะตัวนี้เออ
โอ้ยปล้นแท็กซี่แม่งไอ้สัตว์
เออรถแท็กซี่กูมึงจะเอาไปไหน
กูเอาไปสะพานลอยไง
เอาไว้กู
เอาไปมึง
เอาคืนมา
กูปล้นมึงอยู่
Animent Weekend.
ครับกลับมาพบกับพวกเราอีกครั้งนะครับในรายการ
Animent Weekend
เชิญพบกับ
วันนี้ได้โต๊ะใหม่นะครับ
เชิญ
วันนี้โต๊ะใหม่ครับ มีผ้าสวย
เออโต๊ะใหม่กูรู้แล้วยกมาจากห้องกูมาเข้าช่วง Anime Universe กันเลยนะครับมากันที่ข่าวแรกทางสำนักพิมพ์ ทางสำนักพิมพ์เลยวะครับ ดู ดูให้เต็มทางสำนักพิมพ์อิชิจิสะนะครับฟังอีกครั้งนะครับอิชิจิสะนะครับได้ประกาศเป็นภาพหน้าปกของ light novel เล่มที่แปดแล้วก็มังงะในเล่มที่ห้าว่าโดยเรื่องของ Anime อะไรวะไม่ใช่ Anime ดิเอ้ยรอไปก่อนดิกูอ่านไม่เห็น Ore ga Ojousama Gakkou ni Shomin Sample นะครับ Toshite Rachirareta Ken
ๆทำไมชื่อมันยาวอย่างวะ
ชื่ออยู่ตรงนี้นะชื่ออยู่ตรงนี้นะกูรู้ฟังมันไม่ออกหรอก
อ่าชื่อ เออชื่ออยู่ ชื่ออยู่ตรงนี้เอ้ยมันต้องมือมันไม่มีบทไอ้ตุ๋ย ชื่ออยู่ตรงนี้อ่ามันยาวประมาณสองบรรทัดซึ่งก็กำลังจะได้ฉายเป็น Anime แล้วแล้วชื่อ ไปออกไป ซึ่งชื่อไทยเนี่ยของ Anime Anime อนิเมะป่ะ
Anime
เอ้ย
สัตว์
ชื่อไทยนี้อนิเมะเป็นคนตั้งป่ะ
ไม่รู้เว้ยนั่นแหละ
เออชื่อไทยมีชื่อว่า
ว่า
นายสามัญชนจอมกวนปวนหัวใจยายคุณหนูไฮโซนะครับเหมือนเกาหลีหน่อยๆว่ะเป็นฮาเร็มอ่าข่าวที่สองเรื่อง Taboo-Tattoo นะครับผู้สร้างคนเดียวกับ Fate Zero นั่นเองนั่นก็คืออาจารย์ชินจิโร่ใช่ป่าวะเอออ่านไม่ผิดนะประกาศว่าจะทำเป็น
ครับ
Anime อีกแล้วเรื่องนี้ดูจากภาพแล้วน่าจะ
น่าจะ
สนุกนี่ข่าวนี้มึงดู
ครับ ไอ้สัตว์อีกแล้วอ่ะใกล้ไปใกล้ไป
ดู ดูอ่าน
ใกล้ไปสัตว์
Attack on Titan The Real ใช่ป่ะ
เอาไอ้กูอ่านเอง
อ่ะอ่าน
ขอกูหยิบเวลาให้ได้ก่อน
<laughs>
แป๊บนึง
กูว่าเอาเป็ดไปทิ้งเถอะ
Attack มึงอย่าพยายามเลยสัตว์
มึงอย่าพยายามต่อเสียเวลา Attack on Titan The Real ครับเปิดแล้วเป็นสวนสนุกของ USJ หรือ
Universal อะไรวะ
Studio Japan นะครับซึ่งภายในสวนสนุกนี้ก็จะมี
Yeah
Anime ด้วยกันทั้งหมด
สี่เรื่องด้วยกันนะครับ
หนึ่ง สองสาม สี่ เรื่องก็มีได้แก่ Attack on Titan Evangelion Monster Hunter แล้วก็ Biohazard Evangelion เนี่ยมันจะเป็นเหมือนภาพ โฟร์ ดี ให้เราดูใช่ไหมอ่าส่วน Monster Hunter มันเหมือนเป็นสไตล์แบบว่าดูเป็นจอภาพแล้วมีเอฟเฟกต์ลมอะไรพวกนี้ออกมาประมาณนั้นปะ
มันเป็นมันมันเป็นเป็นตัวไม่ใช่เหรอ
ลมตดมังกร
เออเป็นตัวอยู่ข้างในแล้วก็มีลมกระแทกหน้าเราออกมาเวลามันคำรามอะไรเงี้ยอีกอันหนึ่งก็ Biohazard ก็ตาม Biohazard แหละหนีซอมบี้ออกมาให้ได้แค่นั้นเอง
สัสๆเลย
ก็ไททันก็เป็นไอ้นี่ไงพวกของเล่นไง
แค่ แค่หุ่นโชว์ไม่ใช่เหรอ
มีหุ่นโชว์แล้วมีของเล่นมีของเล่นด้วยเห็นมีรูปปั้นอะไรถ่ายรูปด้วยนะในคลิปวิดีโอที่ดูก็ดูมาจากคลิปอีกทีเหมือนกัน
คือ คือไปถ่ายรูปได้อย่างเดียว
นะไม่รู้เหมือนกันใครไปอ่ะมีใครไปปะใครไปถ่ายรูปมาให้ฝากด้วยอยากเห็นมาข่าวต่อไปข่าวสุดท้ายแล้ว
สุดท้ายเหรอ
ใช่มีแค่สี่ข่าววันนี้
ทำไมไม่ใช่สีขาวอะ
เป็นเว็บไซต์ของ Square Enix นะครับซึ่งเป็นเว็บไซต์ปริศนาซึ่งตอนนี้กำลังนับเวลาถอยหลังอยู่น่าจะเป็นเปิดตัวเกม arcade ปะ
อะไรคือคือปริศนาแล้วนะถอยหลัง
เว็บปริศนาเหมือนกับกำลังนับถอยหลังการเริ่มต้นเปิดเกมใหม่หรือเปล่าก็ไม่รู้เกม arcade หรือ Square Enix เขาจะออกโดจิน เป็น Final ภาคใหม่ออกโดจินมา
เป็นเป็นเป็นโดจินไฟนอลแฟนตาซี
โดจิน Final หนุ่มหล่อหนุ่มยาโอยไว้หนุ่มเอากันเฮ้ยคุยเหี้ยอะไรอยู่เนี่ย
Animent Weekend.
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะ วันนี้ก็กลับมากับช่วงที่คราวที่เราไม่มีชื่อ คราวนี้เรามีชื่อแล้ว เราจะเอาชื่อ เหมือนจะไม่ได้อะไรแต่ก็ได้อะไร เป็นชื่อที่ ไว้อะไรให้กับคุณมุกิวแมนผู้ล่วงลับของเรานะ แล้วไงต่อ อย่างที่รู้กันนะว่าช่วงนี้จะมาสัมภาษณ์คนเด่นคนดังทั้งหลายในวงการ Anime การ์ตูนไทยกัน แล้วก็วันนี้เรามี แขกรับเชิญเป็นเป็นอะไรนะ เป็นผู้จัดการแอดมิน เป็นเจ้าของ เป็นอะไรสักอย่างอ่ะ เป็นคนใหญ่คนโตของเว็บไซต์ข่าว Anime อันดับหนึ่งของไทย ขอเชิญคุณคุณอะไรนะ
นั่นแหละเออก็ก็ก็ขอพี่ก็บอกแนะนำตัวก็ได้
อ่าพี่ขอแนะนำตัวให้
โอ้โห
ท่านผู้ชมทั่ว เจ็ดร้อยสิบสอง ทวีป หกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ประเทศทั่วโลกได้ฟังกันหน่อย
เดี๋ยวนะมันเยอะมันคนดูเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
เยอะขนาด
อ่าสวัสดีนะครับก็แอดมิน Baew Kung นะครับจากอ่าเว็บไซต์ข่าว Akibatan นะครับถ้าคนดูการ์ตูนน่าจะรู้จักกันแหละเนาะแล้ว
ครับแล้ว
วันนี้มาทำอะไรยังไม่รู้เลย
เราจะมาสัมภาษณ์ อ่า สัมภาษณ์ความเห็นต่างๆของพี่กัน ผมขอเริ่มที่คำถามแรกเลย
อืม อืม
ตอนแรกที่ผมแอดเฟซพี่ไปเนี่ย
อืม
ดูชื่อแล้วเนี่ย
อืม
ผมนึกภาพเลย ต้องเป็นคุณผู้หญิงนะ
อืม
เพราะเขาชื่อเบลเบล แล้วพอผมทักพี่ไป สวัสดีครับ แล้วพี่ก็ตอบผมมาว่า ครับ ผมก็เลยอยากรู้ เกิดความสงสัยมาตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา
ว่า
ว่าทำไมต้องเป็นแบล ทำไมต้องแบลครับ
โอ้โหเจ้าเจ้าจริงเหรอเรื่องนี้มัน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 ต้องเท้าความมาสิบปีไปเลยนะ
เอาเอาตั้งแต่ เอาประมาณเอา เอามาสองร้อยปีเลยพี่
คืองี้คือเอาเอาเอาจริงๆเลยไหมเรื่องจริง
อ่า อ่า นี่ส่วนตัวเลย
เมื่อก่อนไงก็ก่อนจะมาทำเว็บอ่าก่อนทำเว็บเนี่ยแหละก็วาดรูปเป็นนักวาดวาดเล่นๆอะไรเงี้ยอ่าแต่เป็นกลุ่มวาดภาพทีนี้มันก็
อ่า อืม อ่า เป็นนักวาดเล่น อ่า
เราก็แบบทุกคนช่วงนั้นเหมือนกับอยากมีมัสคอตคนละคนละตัวไว้ของตัวเองอะไรอย่างงี้อ่ะก็วาดวาดวาดไปเราก็วาดมาตัวนึงแล้วก็แบบ
อ่า อืม
เฮ้ยเอาชื่ออะไรดีวะก็นั่งคิดชื่อกันคิดไปคิดมามันก็ได้ชื่อนี้ออกมาเออแล้วหลังจากเลิกวาดไปก็ก็ไงอ่ะเหมือนกับก็มี
อืม
Facebook มาใช่ป่ะอ่ะก็สมัครปุ๊บแล้วเอาชื่ออะไรดีวะก็นึกไปนึกมาเอาเอาชื่อนี่ละกันไอตัวที่เราเคยวาดก็เลยตั้งมาเออประมาณนั้นแต่ไอชื่อนี่มันก็มีที่มาที่ไปอีก
อ่า อ่า อ๋อ อ่า
ชื่อเนี้ยจริงๆตัวละครตัวเนี้ยไม่ได้ชื่อนี้มาก่อนมันชื่ออีกชื่อหนึ่ง
อืม อ่ามันจะอีกชื่อหนึ่ง
ไอไอคำว่าแบลเนี่ยมันเป็นมันเป็นอะไรวะเหมือนกับคำลงท้ายอ่ะแบบแบบป้ยอะไรเงี้ยเออ
อ๋อ
แล้วมีอีกชื่อนึงแต่อีกชื่อมันเรียกยากมากเว้ยก็เลยแบบ
อืม
อ่ะเอา แทนที่เรียกชื่อแม่งเลยเรียกชื่อนี้แทนเป็นเสียงแทนก็เลยเอาชื่อนี้เป็นชื่อเลยแล้วกันแม่งจบง่ายดี
อ๋อ เฮ้ยซีโอผมชอบเดี๋ยวผมต่อจากนี้ผมจะลงท้ายด้วยคำว่าตุ๋ยนะอ่ะเมื่อก่อนเป็นนักวาดเป็นนักวาดเล่นนักวาดวาดไปเรื่อยๆ
เออ อืมอืมวาดรูปอ่ะอ่ะวาดรูปคนหนึ่งอ่ะ
อ่ะแล้วทำไมอยู่ดีๆถึงมาทำอยากเปิดเว็บอยากทำอะไรอย่างนี้ขึ้นมาละตุ๋ย
อืม ก็อย่างนี้คือพอช่วงเลิกวาดรูปไปก็ปกติเป็นคนอ่านข่าวอะไรพวกนี้อยู่แล้วไงก็แบบตามอ่านข่าว
อ่า อ่าอ่านข่าว
Anime อะไรเงี้ยอ่าเว็บต่างประเทศอะไรไปก็ไปเจอเว็บของตาแดนนี่ชูเนี่ย
อ่า แดนนี่โชว์
ก็อ่านเว็บเขาแล้วก็เลยก็แบบเฮ้ยชอบว่ะเขียนเขียนดีคือเว็บอื่นน่ะมันก็อัพข่าวปกติก็มีเยอะแยะใช่ป่ะแต่เขาแบบเขาเขียนเหมือนกับเขียนเป็นเรื่องเล่าที่เขาไปเจอมาแล้วก็เกี่ยวกับวงการอะไรพวกเนี้ยเราก็รู้สึก
อ่า
เออเฮ้ยน่าสนใจดีก็เลยก็เลยเกิดแรงบันดาลใจอันนั้นแหละมาเขียนลองทำเว็บดูบ้างทำเป็นบล็อกเริ่มจะเป็นบล็อกก่อนมันเป็นบล็อกก่อนตอนแรกอ่ะเออไม่ได้ชื่อ
อ๋อ อืม อืมอืม
Akibatan เป็นชื่อไอชื่อแบลนี่แหละแบลเอ็กตีนอะไรเงี้ยมาก่อนเออ
เรื่องเล่าเสาอาเบล
ก็
อ่า
แบบนี้แล้วก็พอดีเขียนไปสักพักก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันทำเป็นเว็บเองดีกว่าไงก็เลยอ่าก็เลยมาทำเป็นเว็บกับเพื่อนๆอ่าก็ตั้งชื่อใหม่เป็นไอ้นี่แหละ
อ่า อ่า
Akibatan ขึ้นมา
อ๋อ แล้วทีนี้ทีมงานในเว็บเนี่ยมีอยู่ประมาณกี่คนรวมรวมทุกกิจการเลยอะ
อืม รวมทุกกิจการเลยเหรอ
นะตุ๋ยนะเข้าใจนะ
ก็น่าจะน่าจะยี่สิบคนได้ตอนนี้
ยี่สิบเลยเหรอครับ
ทำทุกแบบทุกทุกส่วนเลยนะน่าจะประมาณยี่สิบ
อ่าทุกส่วน แล้วมาสคอตเนี่ยแบบว่ามันเกิดมาจากไหนครับตุ๋ย
อืม มัสคอตมันก็เกิดมาจากก็ทีมงานเรานี่แหละก็มีพออยู่เว็บประมาณอยู่ไปปีสองปีไงก็คิดว่าเฮ้ยเราต้องมีมัสคอตอย่างเขาบ้างแล้วว่าเห็นก็แดนนี่ชูเขาก็มีใช่ป่ะแล้วก็
อ่า อืม
เฮ้ยเราก็อยากมีบ้างว่ะเฮ้ยออกแบบมาสักตัว
อ่า
<laughs> ก็ออกแบบออกมานั่นแหละก็ได้ตามนั้นอืม
อ่าแล้วทำไมไม่ใช้เบลเบลล่ะเบลเบล
ก็มันเป็นเว็บ Akibatan ไงมันไม่ใช่เว็บแบล
อ๋อมันไม่ใช่เว็บเบลใช่ไหมอ๋อ
เอออันนั้นบอกมันคือแบลไงนี่มันคืออีกเว็บหนึ่งเราก็ต้องให้มันเออเป็นคอนเซปต์ใหม่อ่าอะไรอย่างนี้ใช่
อืม สร้างอัตลักษณ์ขึ้นมาใหม่นะตุ๋ย เราจะเห็นว่า Akibatan เนี่ยส่วนใหญ่ก็คืออยู่ในเว็บอยู่ในเพจ Facebook อะไรอย่างเงี้ยเราอยากรู้ว่านอกจากนั้นอ่ะมีโปรเจกต์เหมือนกับงานอะไรบ้างที่ทำนอกจาก
อืม อืมอืม โปรเจกต์ โปรเจกต์โปรเจกต์อืมตอนนี้ก็อย่างที่เห็นกันตามงานก็จะเป็นไอ้อะไรนะ
อัพเว็บอัพเฟซอะไรพวกนี้ตุ๋ย อ่า
maid cafe อะไรพวกนี้อ่าไปออก
อ่าเมคาเฟ่
maid cafe บ้างมีไปขึ้นเวทีบางงานบ้างไปอะไรอย่างนี้บ้างอ่าให้คนรู้จัก
อ่า ทีนี้ในร้าน maid พี่อะ maid คนหนึ่งอะพวกผมดึงมาเป็นพิธีกรอะโกรธกันปะ
อืม ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะก็อันนี้ไปเดี๋ยวคุยกับผู้จัดการร้านผมแล้วกันวันหลังเจอก็ลองไปถามมาดูว่า
มีมีการคุยกับผู้จัดการร้านด้วย
เออว่าเฮ้ยเป็นไงบ้างพี่ผมเอาคนมาเป็นพิธีกร
อ่าผมต้องจ่ายค่าตัวด้วยใช่ไหมเนี่ยอันนี้
เฮ้ยไม่หรอกอันนี้ก็พูดเล่นจริงก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเราก็จริงๆวงการมันก็อยู่กันแค่นี้แหละเออมันก็ช่วยๆกันไปประมาณนั้นอืม
อ่า อ่า อ่าพี่น้องไงเข้าใจนะตุ๋ยอ่าทีนี้ ย้อนกลับมาอีกนิดนึงก็คืออากิบะคาเฟ่เนี่ยตอนแรกเธอคิดไว้ใช่ไหมแล้วมันทำไมอยู่ดีๆแบบอัพจากข่าวเว็บข่าวอย่างเงี้ย
อืม อืม
ทำไมอยู่ดีมาตั้งเป็นอากิบะคาเฟ่ได้
อยากเอาเรื่องจริงไหมว่ามันเกิดขึ้นยังไงมันเกิดขึ้นในงาน Thailand Comic Con เมื่อปีที่แล้วงานใหญ่เลยแล้วก็เราก็ไปงานกันไงไปงานกับเพื่อนๆอ่าตอนนั้นเป็นแบบคนตัวหลักๆอย่างนี้ดีกว่าคนหลักๆไปนั่งก็ไปงานนี้
อืม อ่าโอเคอ่า
Thailand Comic Con แล้วก็ไปกินข้าวที่ฮ่องกงมารีน่าแล้วคุยว่าอยากทำ
อืม
maid cafe
เฮ้ยมันเกิดขึ้นง่ายอย่างนี้เหรอพี่
อืม
มันง่ายปะ
ก็อย่างนั้นแหละ
แล้วเราเราจะแข่งกับไอ้ร้านเมดได้ปะที่เปิดตรงเอกมัยอ่ะ
อ๋ออันนั้น
จะแข่งเลยปะแบบ
อันนั้นเขาก็ทำจริงจังอะนะเรามันก็แค่ออกอีเวนต์เออเพราะว่าแต่แต่แต่ไม่ต้องห่วงครับเราก็ตกคนในนั้นมาทำงานหลายคนแล้ว
อ๋อเขาทำจริงจังใช่ไหม อ๋อเราออกตามอีเวนต์แล้ว อ่ะไม่ต้องห่วง จริงป่ะ
อืม
แล้วเดี๋ยวผมก็จะตบพี่มาต่อนะตุ้ย
อ่ะ
เขาถามกันต่อว่าก็คือเหมือนกับว่าเราเปิดเนี่ยคือมีโอกาสจะทำเพิ่มมากกว่านี้ไหมคือแบบตอนนี้เปิดตามอีเวนต์ตามงานจะมีโอกาสขึ้นมาเป็นหน้าร้านเป็นมีสถานที่เปิดบริการตามปกติอย่างนี้มีไหม
ก็เน้นว่าเราทำเน้นออกอีเวนต์ดีกว่าเพราะอย่างที่บอกเมื่อกี้ไอ้ร้านเขาก็มันก็มีร้าน
อ่า
maid อยู่แล้วใช่ป่ะโอเคเราก็เราก็มีสัมพันธ์กับเขาอยู่เหมือนกันนั่นแหละเราก็แบบก็อย่างที่วงการอยู่แค่เนี้ย
อ่า อืม อ่าจะได้ไม่แย่งลูกค้ากันเนาะ
เออ เออเราก็ออกอีเวนต์ไงเราก็อีเวนต์งานการ์ตูนอย่างเดียวอะไรแบบนี้เออแผนแผนตอนนี้คืออย่างนี้ก็
อืม อ๋อโอเคเป็น เป็นแผนทางเลือกใช่ไหมสำหรับใครที่แบบ
อืม ที่แบบมาคือแบบมันเหมือนกับมางานการ์ตูนไม่มีอยากนั่งชิลอะไรหน่อยอ่ะก็มานั่งนี้เล่นเกมอะไรได้อ่ะประมาณนั้น
มางาน อืม อ่า ขนมปังปิ้งเขาอร่อยนะรสชาติเหมือนขนมปังเลยราดช็อกโกแลตด้วย
อืมอืม
นี่กูขอความช่วยเหลือจากทีมงานอยู่นะเนี่ยตั้งแต่ทำมาเนี่ยเปิดเว็บอากิบะมากี่ปีแล้วครับตุ้ย
จริงๆมันครบหกปีแล้วอ่ะอืมถ้าปีนี้ก็จะเข้าปีที่เจ็ด
อ่า เจ็ดปีมาเนี้ยมันก็ต้องมีเหมือนกับว่าแรงจูงใจใช่ไหมตุยตุย
อืม
อัพเว็บข่าวมันก็ต้องมีช่วงลำบากมั่งใช่ไหมแบบว่าปัญหาอะไรเยอะแยะไปหมดตุยตุย
โอ้ยมีมีตลอด มี มีเรื่องนี้เป็นปกติแม่งมีตลอดไม่ต้องห่วงโหอันนี้มันเป็นเรื่องแบบ
อ่าเห็นไหม โคตรดราม่า
มันยังไงดีอะแม่งแบบของไม่ต้องไม่ต้องใจจริงๆนะคือแบบ
อ่า
ไม่ต้องใจจริงเพราะว่าทำมาแต่แรกก็ไม่ได้อะไรเท่าไหร่อ่ะอืมบอกตรงก็
อ่าก็ไม่ได้ตังค์ไม่ได้มีอะไร
ก็ก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นไม่งั้นคงรวยไปแล้ว
อ่า
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่แบบเหมือนกับทำทำไปแล้วพอเห็นคนที่ชอบหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกมันมันก็รู้สึกดีไงแบบ
อืม
ไปงานเห็นคนพูดถึงอะไรแล้วก็แบบมันเหมือนกับเป็นแรงช่วยกระตุ้นให้แบบว่าเอ้ยทำทำไปแล้วมันมีคนเห็นอ่ามีคนชอบเราก็อยากทำต่อประมาณนั้นอืม
อืม อ๋อมีจุดมุ่งหมายไหมแบบว่าเหมือนกับว่าอยากทำอย่างงู้นอย่างนี้อยากเปิดแบบคาเฟ่ร้านหนังสือพิมพ์เกี่ยวกับ
อืม อืม
Anime โดยเฉพาะ
โอ้ตอนนี้ก็ยังยังบอกไม่ได้นะแต่ถ้าทำได้ก็อยากทำแหละอืม
อ่า แง้มแง้มโปรเจกต์ใหม่มีไหม
โปรเจกต์ใหม่เหรอตอน
โปรเจกต์ใหม่แบบ
อ๋อตอนเอา
โฆษณาเลยโปรโมท
เอาเอางี้แล้วกันก็คือตอนนี้เว็บเพิ่งเปลี่ยนเพิ่งเปลี่ยนหน้าเว็บใหม่ไป
อ่า
อ่าก็เพิ่งเปลี่ยนไปเมื่อวานนี้เลยที่ก่อนจะมาสัมภาษณ์เนี่ย
เนี่ยเขาเปลี่ยนมาเพื่อเราโดยเฉพาะเลยนะ
อืม อืมอืมเอออ่ะโอเค
นี่เป็นไงขอบคุณครับ
นั่นแหละเออก็เปลี่ยนหน้าเว็บใหม่แต่ว่า
อ่า
มันก็ยังมีปัญหาอะไรอยู่อีกเยอะแยะเพราะว่าเหมือนกับมัน ของเก่าที่มันอยู่มาห้าปีอ่ะใช่ป่ะจะย้ายมาปึ้มมันก็ต้องใช้เวลาปรับอีกสักพักนึงเออตอนนี้อาจจะใครเข้าไปอาจจะดูแบบงงๆลกๆอะไรหลายๆอย่างเพราะว่ามันยังไม่เข้าที่เออต้องบอกกันว่ามัน
อ่า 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 ให้คุณผู้ชมเข้าใจกันหน่อย
มันยังไม่เสร็จดีเหมือนกันนั่นแหละอ่าต้องบอกงี้แต่เราก็อยากให้แบบขึ้นหน้าใหม่สักทีเว้ยอะไรมันนานแล้วเออสักพักนึงเดือนสองเดือนอ่าจะจะเข้าที่เข้าทางขึ้นอืมแล้วก็
โอเค อ่าเปลี่ยน อ่า เข้าใจนะครับคุณผู้ชม
ก็มีของใหม่เพิ่มมาคือเราจะทำตารางอีเวนต์งานการ์ตูนหรือว่างานที่เกี่ยวกับญี่ปุ่นตอนเนี้ย
ตารางอีเวนต์ทำปฏิทินแจกขายพิมพ์ทั่วโลก
อืม ไม่ใช่เข้าไปดูในเว็บสิเข้าไปดูในเว็บอืมว่าแบบมีงานไหนอาทิตย์ไหนมีงานไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยอ่า
อ๋อเอาไปดูในเว็บ อ่าจะได้ไม่ตกข่าวตกรถตกตารางนะ
ใช่ประมาณนั้นนอกจากมาดูข่าวแล้วก็รู้ว่าจะมีงานวันไหนด้วย
อ่า
อืม
เคยคิดแบบอยากจัดอีเวนต์เองไหมแบบเห็นเขาจัดอะไรอย่างเงี้ยอยากจัดเองมั่งแบบ
จัด ก็มีก็มีความคิดอยู่เหมือนกันนะอืมถ้าถ้าสักวันมันไหวก็ก็น่าก็อยากจะลองทำสักงาน
อ่า อ่าอย่าลืมติดตามกันนะแล้วเมื่อก่อนเนี่ยเราก็ต้องมีเป้าใช่ปะแล้วตอนนี้เราทำสำเร็จตามเป้ายังสำหรับตอนเนี้ย
ถ้าถ้าสำหรับส่วนคือคนคนอื่นนะไม่รู้เหมือนกันนะทีมงานแต่แต่ถ้าส่วนตัวมันเลยจุด
อ่า อ่าโอเคทีมงาน
checkpoint ที่คิดว่าโอเคมาแล้วที่ที่ทำต่อมาคือเหมือนกับก็ต้องพยายามขยายพัฒนาต่อไปไอ้จุด
อ่า
checkpoint ก็คืออย่างที่บอกตอนแรกว่าไปเห็นเว็บ Daddy Shoe ใช่ป่ะ
อ่าเว็บดานิโช
อ่าเห็นในเว็บ Daddy Shoe ก็เลยทำไอ้เว็บนี้ขึ้นมาทำไปกี่ปีวะตอนนั้น
อืม
สามสี่ ปีอะมั้งเออประมาณนั้นอ่ะอ่าก็ปีที่เขามาไทยอ่ะ
อ่าสามสี่ปี อ่ามีปีที่ดานิโชมาไทย
ปีไหน ปีที่ก็คือพอเขามาเขาเขาก็ติดต่อเรามาเว้ยว่าแบบเฮ้ยอยากให้จัดอีเวนต์ก็
อ่าเขาก็ติดต่อเฮ้ย โคตรไฮโซอ่ะ
ก็ก็ลองนึกดูว่าเฮ้ยเราดูเว็บเขาใช่ป่ะแล้วก็เฮ้ยเขียนเขียนเขียนเพราะเขาแล้ววันหนึ่งเขาแบบเฮ้ยผมอยากให้คุณ
อ่ามีไอดอลมาขออ่ะ
ช่วยเนี่ยจัดงานให้หน่อยเอออะไรอย่างเงี้ยเออนั่นแหละก็ถือว่าเฮ้ยแม่ง
จัดให้ผมอ๋อโหสุดยอดไปเลย
checkpoint ประมาณที่แบบเฮ้ยตรงนี้แล้วนะเขาเหมือนกับชอบไอดอลแล้วเขาก็กลับมาหาเราเองอืม
อืม อ่า ได้ทำงานร่วมกันนะ
อ่าประมาณนั้น
ตลอดไอ้ช่วงเวลาตั้งแต่เจ็ดปีใช่ไหมจนถึงตอนเนี้ยพี่รู้สึกไหมว่าแบบมันเหมือนมีอะไรเปลี่ยนไปแบบว่าเราได้อะไรเพิ่มเข้ามาแบบสิ่งดีๆอะไรอย่างเงี้ยเรื่องนี้เรื่องไม่ดีไม่เอาแล้วกันอ่ะ
อืมสิ่งดีๆเรื่องไม่ดีไม่เอาอ่ะอืมโหเดี๋ยวนะ
อ่า อาจจะเอาก็ได้อยากพูดอ่ะอยากพูดก็พูดได้ไม่เป็นไรตุยตุย
เรียกว่าเห็นความเปลี่ยนไปในวงการดีกว่ารู้สึกว่าวงการบ้านเรามันก็พัฒนาขึ้นทุกปีอะนะอืมอย่างปีนี้ก็ต้นปีมาก็เห็นว่าจะมีงานนู่นงานนี้จัดเต็มไปหมดเลย
อืม อืม อ่างานใหญ่ๆใช่ไหม
อืมงานใหญ่ๆแบบโอ้โหต่างประเทศมาจัดอะไรอย่างนี้เลยก็แบบรู้สึกว่าเฮ้ยบ้านเราเดี๋ยวนี้มันขยายตัวไวนะเออรู้สึกอย่างนั้น
อืม อ่าแล้วคิดว่ามันจะเทียบเท่าแบบพวกต่างประเทศแบบงานแบบสี่ซ่าห้าวันอะไรอย่างเงี้ยจัดเป็นคอนเป็นสเตดง
อืม
stadium
โอ้อันนี้เดี๋ยวไอ้ไอ้นี่
แบบเต็ม
stadium นี่คืองานอะไรอ่ะ
แบบเอาเหมือนเหมือนมหกรรมใหญ่ๆอะไรเงี้ย
จริง จริงจริงจริงมองว่าบ้านเรามันมีงานใหญ่อยู่แล้วอืมมันมีงานใหญ่อยู่แล้วแต่ว่าเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่งานที่มันอาจจะไม่ตรงกับพวกเราไงอย่างเช่นงานเกม
คิดว่ามีโอกาสไหม อ่ามีงานใหญ่แล้ว อืม อ่า
ไปถึงมีเกมอะไรเกมออนไลน์เกม
อืม
เดินยิงใช่ป่ะเออแล้วเราอยากเห็นเกมอะไรเราอยากเห็นแบบ
อ่าใช่
Love Live Sword Art อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
อ่า
อ่ามันยังไม่มีแบบที่เราที่เราชอบไงแต่มันเป็นงานใหญ่แล้ว
อ่า อ่า
อืมแต่มันแค่ว่ามันยังไม่ใช่ที่เราชอบ
อื
จริงๆแค่นั้นเองแต่งานอย่างเงี้ยมันมันจะเริ่มมามากขึ้น
ม ก็คือเรายังเติบโตได้อีก
อ่ามันยังมีไปได้อีกเพราะมันยังไม่มีไงยังไม่มีแสดงว่าต้องมีดิเออ
อ่า ใช่ อ่าสักวันอ่ะสุดท้ายอยากแบบอยากบอกอะไรคุณผู้ชมที่แบบเปิดดูทุกวันทุกวัน
อืม บอกอะไรล่ะครับ ก็ ก็ช่วยติดตามกันต่อไปด้วยก็จะพยายามทำอะไรให้มากขึ้นกว่าตอนนี้ให้แบบมีหลายๆอย่างคือแบบพยายามก็แบบพยายามให้มันครบครันมากกว่านี้อืมแบบว่าเข้าไปที่เราแล้วก็รู้เรื่องเกี่ยวกับวงการหรือว่าบ้านเราอะไรอย่างนี้
อ่า อ่า ทั่วโลกแบบมาหมดเลย
ก็คิดไว้ประมาณนั้นแหละว่าตั้งเป้าประมาณนั้นแล้วกันก็อยากให้ติดตามกันต่อไปว่าจะพยายามเพิ่มนู่นเพิ่มนี่มาอืม
อ่า ครับผมโอเคนะตุยๆนะรายการเรา Animent Weekend เนี่ยก็แอบไปดอยข่าวเขามา
อืม
ก็ขอบคุณมากครับสำหรับข่าวที่เขียนมาให้เราดอยได้ทุกอาทิตย์นะ
อืม อืมเดี๋ยวเอาไปเสนอราคาตรงนู้นเขียนไว้แล้ว
อ่าได้ครับได้ครับเสนอที่ ซี อี โอ ตรงนั้นเลยนะน่าจะหอมปากหอมคอไม่ใช่เต็มอิ่มแล้วสำหรับการสัมภาษณ์แอดมิน Baew ๆกับคุณตุยๆนะต่อจากนี้ไปก็ขอไปเข้าช่วงอื่นหรือเปล่า เอาหมดแล้วเหรออ่ะก็เดี๋ยวไปดู end credit กันแล้วกันเปลี่ยนทุกตอนเลยเนี่ยถ้าเกิดสำหรับใครที่ไม่ได้ดูก็ดูกันบ้างนะครับขอบคุณมากคร
คัรับ
บ ครับ
เข้าสู่คำคม Anime ประจำสัปดาห์นี้ครับ
ครับกับ Anime ที่มีชื่อเรื่องว่า Grisaia no Kajitsu นะครับโลกใบนี้ถ้าหากมองไปข้างหน้าก็จะเป็นอนาคตถ้ามองกลับไปก็จะเป็นอดีตถ้าเราตัดส่วนใดส่วนหนึ่งออกมาก็จะกลายเป็นเรื่องราวนี่ครับ
สตรอเบอรี่แพนิต
เย่บ้าเปล่าสำหรับวันนี้ก็เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
อย่าลืมครับอย่าลืมอย่าลืมครับสปอนเซอร์เราอยากไปญี่ปุ่น
ติดตามพวกเราที่เฟซบุ๊ก ดอทคอมสแลช เค จีพัท
เกี่ยวเฮียอะไร
และ Subscribe ตรงนี้เลยครับ
ไม่ไม่ไม่
โอเคครับไปเลิกเสร็จ
อย่าลืมอย่าลืมอีกอย่างครับอย่าลืม
มึงอย่าลืมอีกแล้ว
ลืมมือเป็ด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 
ปิดปิดปิดเลย
โอ้ ตุยตุย
อยากกลับบ้าน